เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งใหม่ๆก็ยิ่งเกิดขึ้น ซึ่งนั่นรวมไปถึงโรคแปลกๆที่เพื่อนๆอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน จะมีโรคอะไรบ้าง และเพื่อนๆเสี่ยงเป็นโรคเหล่านั้นหรือเปล่า เราไปหาคำตอบกันในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมพีทพีรวัตรจากเพจลืมป่วย เพจที่จะพาทุกคนมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน และเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งนั้น จะเป็นตัวการทำให้เกิดโรคใหม่ๆได้มากมาย โรคที่ผมว่าไม่ได้หมายถึงโรคทางกายเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ยังหมายถึงโรคทางใจด้วย ซึ่งวันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่แบบหลังครับ ไม่น่าเชื่อครับ โรคยุค 2020 ที่เพื่อนๆไม่คุ้นหู ทุกคนอาจกำลังเป็นอยู่แบบไม่รู้ตัวเลยครับ เริ่มต้นที่โรคแรกกันเลยดีกว่ากับโรค Imposter Syndrome หรือโรคกลัวถูกจับได้ว่าตัวเองไม่เก่ง โรคนี้ค่อนข้างมีความซับซ้อนครับ เพราะเพื่อนๆอาจจะเก่งหรือมีความสามารถจริงๆ แต่กลับคิดว่าที่ตัวเองทำสิ่งต่างๆสำเร็จนั้นอาจเป็นแค่โชคช่วย หรือคิดสงสัยในความสามารถของตัวเองบ่อยๆ ไม่เชื่อมั่นว่าตัวเองจะเก่งจริง แล้วก็กลัวคนอื่นมารู้ด้วยครับว่าเรากำลังคิดแบบนี้ อาการเบื้องต้นของคนที่เป็นโรคนี้จะชอบกดดันตัวเอง คาดหวังสูงว่าจะต้องทำสำเร็จ พยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ยอมทำงานหามรุ่งหามค่ำแต่ก็กลัวทำงานผิด ขาดความมั่นใจและไม่กล้าก้าวออกจาก comfort zone ครับ อาการนี้เป็นสะสมมาได้ตั้งแต่เด็ก แต่จะเป็นหนักสุดในช่วงอายุ 25-45 ปี ซึ่งจะทำให้เสียความภูมิใจ และนำไปสู่โรคซึมเศร้าได้ครับ เจนนิเฟอร์ โลเปซนักร้องชื่อดังเคยพูดไว้ว่า ถึงฉันจะขายเพลงไปตั้ง 70 ล้านอัลบั้มแล้ว ฉันก็ยังมีความรู้สึกว่าฉันร้องเพลงไม่เก่งอยู่ดี นี่แหละครับ หนึ่งในตัวอย่างของโรค Imposter Syndrome หากเพื่อนๆมีแนวโน้มจะเป็นโรคนี้ ก็ให้รีบรับมือด้วยการลดมาตรฐานของตัวเองลงบ้าง หาเรื่องผ่อนคลายทำวันละหนึ่งอย่าง และอย่าเอาตัวเองไปเทียบกับใคร เพราะเราทุกคนมีความสามารถที่แตกต่างกันครับ โรคต่อมาเรียกว่า Dorian Gray Syndrome หรือโรคหลงรูปตายได้แต่แก่ไม่ได้ ผมขอนิยามสั้นๆให้กับโรคนี้ว่าเป็นโรคห่วงสวยห่วงหล่อครับ แน่นอนว่าเราทุกคนก็อยากดูดี ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดอะไร แต่ถ้าอยากดูดีมากจนส่งผลกระทบต่อชีวิต นี่แหละครับที่เริ่มไม่ปกติแล้ว คนที่ป่วยเป็นโรคนี้อาจจะคิดว่าตัวเองดั้งน้อยไป หน้าไม่เรียว ผิวไม่สวย เรียกได้ว่ามีเรื่องมาตำหนิรูปลักษณ์ตัวเองได้ตลอด ผลลัพธ์ของโรคนี้มีไม่น้อยทีเดียวครับ อย่างแรกก็คือเสพติดศัลยกรรม อย่างที่สองคือฆ่าตัวตาย เพราะรับหน้าตาของตัวเองไม่ได้ ซึ่งกลุ่มเสี่ยงของโรคนี้จะเป็นเหล่าคนดังและเหล่าวัยรุ่น อาการของโรคนี้ก็คือขวนขวายหาวิธีต่างๆ มาล้างความงามของตัวเองเอาไว้ ยอมทุ่มเงินเพื่อความสวยและจะส่องกระจกบ่อยๆ เพราะหลงใหลความสวยนี้ แต่บางครั้งก็ไม่กล้าส่องกระจกเลย เพราะกลัวการเห็นหน้าของตัวเอง ประหม่าเมื่ออยู่ท่ามกลางผู้คน เลี่ยงการถ่ายรูป บางคนอาจถึงขั้นอาเจียนหนัก มือเท้าเย็น เพราะเครียดที่ต้องพารูปร่างหน้าตาที่ตัวเองยังไม่พอใจออกไปพบเจอผู้คนภายนอก วิธีรักษาโรคนี้ต้องทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ตั้งแต่เปลี่ยนทัศนคติเรื่องความสวยความงาม และอาจจะต้องพึ่งนักบำบัดเลยครับ แต่ผมอยากบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่าเรามีความดูดีในแบบของตัวเองกันทั้งนั้น รักตัวเองไว้แล้วเพื่อนๆก็จะพอใจกับรูปร่างหน้าตาของตัวเองครับ โรคที่ 3 Defer Happiness Syndrome หรือโรคผัดวันประกันสุข โรคนี้เป็นผลลัพธ์จากการบริหารเวลาไม่เป็นครับ จึงรู้สึกว่าไม่มีความสุขเลย แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังเชื่อว่าในอนาคตต้องมีความสุขแน่นอน พูดง่ายๆก็คือคนที่เป็นโรคนี้จะไม่โฟกัสกับปัจจุบัน แต่จะคิดถึงอนาคตเสียมากกว่า โรคนี้จะทำให้เพื่อนๆคาดหวังแต่สิ่งที่ perfect จะมีเรื่องมาตำหนิสิ่งต่างๆเสมอ ยอมทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำทั้งที่จริงๆไม่ต้องทำก็ได้ ยอมเก็บหอมรอมริบจนกลายเป็นคนตระหนี่โดยไม่รู้ตัว แล้วก็กลัวความผิดพลาดและความล้มเหลว จนไม่กล้าทำสิ่งใหม่ๆ ฟังดูแล้วก็เหมือนเป็นโรคธรรมดาที่คนในสังคมเราเป็นกันค่อนข้างเยอะ แต่คนที่เป็นหนักๆจะทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างแย่ลง อาจมีผลกระทบต่องานและชีวิตได้เลยครับ ซึ่งวิธีป้องกันโรคนี้ที่ดีที่สุดก็คือ หาความสนุกให้ตัวเองบ้าง ถึงเวลาพักก็ควรพัก ถึงเวลาทำงานก็ทำงาน อย่าเอาเรื่องงานมาปะปนกับเวลาส่วนตัว ผ่อนคลายบ้าง และโฟกัสกับสิ่งที่ทำให้เพื่อนๆมีความสุขในตอนนี้ อย่ายึดติดแค่ความสุขในอนาคต แต่มีความสุขในวันนี้ก่อนนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือ 3 โรคในปี 2020 ที่ทุกคนในโลกปัจจุบันมีโอกาสเป็นครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคกลัวถูกจับได้ว่าไม่เก่ง โรคหลงรูป และโรคผัดวันประกันสุข หากใครไม่อยากเป็น 3 โรคนี้ก็ต้องดูแลร่างกายและจิตใจให้แข็งแรง ผ่อนคลายตัวเองเมื่อมีเรื่องเครียด ถ้าพบว่าตัวเองเริ่มผิดปกติก็ควรปรึกษาใครสักคน หรือพบแพทย์ให้วินิจฉัยได้เลย อย่าปล่อยไว้นานจนทั้ง 3 โรคนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะครับ เมื่อสุขภาพจิตดี สุขภาพกายก็จะดีไปด้วยครับ เพื่อนๆ อยากมีสุขภาพที่ดี ไม่เจ็บ ไม่ป่วยกันใช่ไหมล่ะครับ ยังมีสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้อีกมากมายที่ผมจะมาแบ่งปัน อย่าลืมกดติดตามเพจลืมป่วยทั้งใน Facebook และ YouTube จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์วิดีโอนี้ส่งต่อสิ่งดีๆไปให้คนที่คุณรักกันด้วยนะครับ เพราะผมอยากเห็นเพื่อนๆมีสุขภาพที่ดีครับ แล้วเราจะลืมป่วยไปด้วยกัน สวัสดีครับ